ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลาย
น่าจะเป็นบ้านข้างหน้านี่แหละ
ถึงสักทีโอ้ยหิวน้ำก็หิวหิวข้าวก็หิว แม่ป้าจ๊ะมีอะไรขายฉันกินบ้างจ๊ะ
เสียใจของที่กินได้อะข้าส่งไปบ้านงานหมดแล้ว
ท่านป้าแต่ไก่นั่น
โอ้ยพระมาโปรดแท้ๆแม่ป้าจ๊ะไก่นั่นขายฉันเถอะนะจ๊ะฉันหิวจ้ะ
ไม่ได้หรอกจ้ะไก่นี้ไม่ได้เอาไว้ขายจ้า
น้องสาวแต่ไก่นั่นน่ะ พวกข้ายังไม่ได้กินอะไรมาแต่เที่ยงแล้วหิวกันนัก จะขอซื้อไก่ได้หรือไม่ จะเรียกเท่าไหร่ก็ว่ามาเลยข้าจะไม่ต่อสักคำ
ถึงจะเอามากองท่วมหัวข้าก็ขายให้ไม่ได้ดอก
อันใดเลยแม่ป้าอยู่กันแค่สองคนไก่ทั้งสองตัว จะกินหมดเหรอจ๊ะ แม่ป้าจ๊ะ แบ่งขายให้ฉันเถอะนะจ๊ะพวกฉันหิวจ้ะนะจ๊ะแม่ป้าจ๋า
ช่วยไม่ได้จริงๆจ้ะพี่ชายเพราะว่าฉันกับแม่จะต้องเอาไก่นี่ไปเข้าพิธีไหว้ครูจ้ะ
พิธีไหว้ครูหรือ ครูอันไหนกัน
ครูดาบจ้ะพี่ชาย
ครูดาบ แถวนี้มีโรงฝึกดาบด้วยหรือ
ก็เพิ่งจะมีเนี่ยแหละหลังจากที่ถูกนักเลงทางเหนือมันลงมาข่มเหงรังแก
ใช่จ้ะพี่ชายพวกมันน่ะเก่งดาบนักนางแกนหนุ่มในหมู่บ้านจนแพ้ราบพวกเราเลยตกลงกันว่า จะไปหาครูสอนดาบมาสอนให้พวกเราเก่งๆบ้างจะได้ไม่ต้องอับอายพวกทางเหนือโน่น
ครูสอนดาบเลย ให้พวกฉันสอนให้เอาไหม ไม่ต้องไปเสียพิธีอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไหว้ครูไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนี่จำแทมขอนำเสนอ ครูดาบที่เก่งที่สุดใน3โลก
ขี้คุย ขี้คุยเหมือนนักเรียนทางเหนือเลยแต่ไอ้พวกนั้นน่ะขี้คุยกว่ามันบอกว่ามันน่ะเป็นลูกเจ้าเมือง
อันไหนนะป้า ใครบอกเป็นลูกเจ้าเมือง
ก็ไอ้นักเลงทางเหนือสิมันมาที่ร้านไม่เอะอะโวยวายฟันหนุ่มในหมู่บ้านบาดเจ็บไป2 คนเอ๊ะมันคุยว่ามันเป็นลูกเจ้าเมือง ลูกเจ้าเมืองยังชั่วขนาดนี้แล้วพ่อมันเป็นเจ้าเมืองจะชั่วขนาดไหน
ท่านป้าขอถามนะ ไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามหรือไม่
มันบอกว่ามันชื่อพานทอง
แล้วเขาบอกไหมเป็นลูกเจ้าเมืองไหน
ก็เจ้าเมืองกาญจนบุรีของเราเนี่ยแหละ
ฮะ ท่านขุนแผน
ก็พ่อขุนแผนเนี่ยแหละแต่ข้าฟังแล้วหาเชื่อไม่เพราะตอนสมัยสาวๆอ่ะข้าเนี่ยพอรู้จักขุนแผนอยู่นะ เจ้ามองอะไรข้า
ท่านรู้จักขุนแผนด้วยหรือ
ก็ใช่อ่ะสิตอนสมัยสาวๆข้าอยู่อยุธยายังเห็นขุนแผนพาแม่พิมพ์มาเดินตลาดตอนนั้นน่ะเป็นพ่อพายแก้ว หล่อยิ่งนัก แม่พิมพ์ก็สวยงามคนที่ตลาดบอกข้าเนี่ยสวยไม่แพ้แม่พิมพ์เลยนะพ่อพายแก้วยังชายตามองข้าเลยแต่ข้านะไม่สนใจหรอกเพราะได้ยินว่าเจ้าชู้นัก เจ้าชู้จะมีเรื่องกับไอ้เพื่อนที่หัวร้านน่ะ
ก็ไอ้ช้างมันยุ่งกับเมียข้า ข้าหมายถึงพายแก้วต่างหากแล้ว
ไอ้เจ้านั่นน่ะเจ้าขุนช้างอ่ะเห็นได้ยินว่าแย่งแม่พิมพ์ไปจากพ่อพายแก้ว
แล้วยังไงต่อล่ะจ๊ะแม่ป้าจ๋า
ตอนสมัยสาวๆนะ ฉันยังพูดกับเพื่อนๆเลยถ้าพ่อพายแก้วอ่ะหันมาเลือกฉันแทนแม่พิมพ์ <laughs> ฉันจะยินดียิ่งนัก <laughs>
ท่านเจ้าเมืองขอรับ สมัยสาวๆแม่ป้าคนนี้สวยปานไหนเลยขอรับ
ต่อให้สวยปานไหนข้าก็ไม่คิดคดทรยศต่อแม่พิมพ์หรอก
ขอรับไม่ซื่อสัตย์
ขำ
นี่ พวกเจ้าซุบซิบนินทาอะไรข้าไม่เชื่อที่ข้าพูดเหรอ ข้าได้ยินว่าพ่อพายแก้วต่อมาได้เป็นขุนแผนแล้วก็มาเป็นเจ้าเมืองการที่นี่เอ๊ะ แต่แปลกแท้ มาเป็นพ่อไอ้พานทองนั้นได้ยังไง นี่ถ้าเจอพ่อขุนแผนนะข้าจะถามว่าไปเที่ยวไข่เลี่ยไข่ลาดอย่างนี้ได้ยังไงช่างระยำแท้
แม่จ๋าเรารีบเอาไก่ไปให้เขาเถอะจ้ะ
ลูก
เดี๋ยวก่อนท่านป้า
มีอันใด
ข้าขอตามไปร่วมพิธีได้หรือไม่
อยากดูก็ตามมา
โอ้ยเจ้ามือจะคำไหม
เอาเลย
เอ๊ะ
มันชัดเลย
ไอ้หนุ่มสองคนนั่นเอาไก่ที่ไหนมากินเนี่ย เอ๊ะของเราก็อยู่ครบเนี่ยที่เอาที่ไหนมา
ใช่จ้ะแม่ไก่ของเรายังอยู่ครบจ้ะ
แปลกจังมันเอาที่ไหนมากินวะ
ช่างเขาเถอะแม่คนพวกนี้ท่าทางจะไม่ธรรมดาเลยจ้ะ
เจ้ากินไปเถอะ
ท่านเจ้าเมืองสองแม่ลูกนั้นเขาจะสงสัยไหมว่าเราเอาไก่มาเนี่ย
ข้าก็ไม่อยากทำหรอกนะ
ที่ดีแท้นะที่ท่านเจ้าเมืองเสกไก่กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยจริงๆท่านเจ้าเมือง
ข้าไม่สบายใจเลย ไก่เขาจะไปทำพิธีแต่ข้าดันฉกมาให้เจ้ากินเสียก่อน
อย่าคิดมากท่านเจ้าเมือง เดี๋ยวเรากินไก่เสร็จเราก็ไปร่วมพิธีแล้วเดี๋ยวเราไปขอขมาเทวดาตรงนั้นก็ได้ขอรับ
เออ แล้วเจ้ากินเสร็จหรือยังล่ะ
ขออีกชิ้นหนึ่ง มันครับเลยเดี๋ยว เผื่อเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ดีกว่า ไก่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 
เอาไป
รับ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่ คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน